สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับ สวัสดีวันที่ 18 กรกฎาคมนะครับ 2566 กลับมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ ไป พาเลาะเก็บเห็ดอีกคือเก่านะครับ เห็ดก็ยังบ่ได้ออกใหม่ดอกพี่น้อง <laughs> โคกก็ทรงอยากแห้งๆ อยู่นะครับ เอาจั่งใดมื้อนี้ก็ตามลุ้นตามเบิ่งนำกันอีกคือเก่าว่าสิหมานบ่พี่น้อง สิพอได้แกงบ่นะครับ จั่งใดก็ตามเบิ่งนำกัน ไป ตามลุ้นนำกันครับ หาได้จะแกง เห็ดก่อนะครับ อีกดอกหนึ่งครับ กำลังงามๆ ครับ เห็ดผึ้งขาลายนะครับ อยู่ใต้ขอนพี่น้อง ออกได้บ่เนี่ย เห็ดก่อนะครับ เห็ดผึ้งแดงครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกกำลังงามๆ เลยพี่น้อง บ่เป็นหมู่นะครับ หม่องละดอกสองดอก กำลังแซ่บครับ เห็ดผึ้งนกยูงพี่น้อง เกิดอยู่แปน หม่องละดอกนะครับ ดอกงามอยู่นี่ พ้ออีกแล้วเด้อพี่น้อง เกิดในคลองนะครับ เห็ดผึ้งนกยูง พ้อเห็ดผึ้งแดงพี่น้อง น่าจะเน่าทิ้งไปแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เอาได้เป็นบางดอกนะครับ ดอกเน่าก็เน่า ดำปุ๊บได้พี่น้อง เบิ่งจุ่มนี่ดูครับ เอาได้อีกดอกบ่เนี่ยพี่น้อง เอาได้อยู่ครับ นี่ครับ โอ้ย เบิ่ง เป็นเสื้อนะครับ ดอกอ่อนก็ยังมีอ่อนอยู่ นี่ ดอกกำลังงามครับ เห็ดก่อนะครับ เห็ดก่อนะครับ เห็ดก่อครับ เห็ดผึ้งเข้านะครับ เห็ดผึ้งแดงครับ แมงตอมเต็มอยู่พี่น้อง เห็นบ่ เห็ดผึ้งแดงครับ เบิ่งแมงตอม ดอกงามๆ อีกแล้วนะครับ กำลังงามๆ ครับ ไป หม่องละดอกสองดอกนะครับ ข้างกันมีอีกดอกหนึ่งพี่น้อง พ้อเห็ดก่ออีกแล้วพี่น้อง โอ้ย นี่ครับ กำลังงามๆ เลยครับ ดอกบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง แต่ว่าดอกงาม ดอกแข็งดีอยู่นะครับ ไป ยังบ่เบิดพี่น้อง มีอีกนะครับ นี่ ดีดีเติบหนึ่งอยู่ <laughs> เห็ดก่อ สีสันกำลังงามๆ นะครับ เอาล่ะครับผมพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเฮาอีกคือเก่าพี่น้อง เอามาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้กันนะครับ ได้พอแกงอยู่พี่น้องนะครับ เห็ดก่อนะครับ เห็ดผึ้งแดง นี่ผึ้งแดง ผึ้งนกยูงนะครับ อันนี้เห็ดผึ้งก่ำ นี่พอได้แกงอยู่นะครับ ได้แกงหม้ออยู่พี่น้องนะครับ บ่มีเห็ดเกิดใหม่ เห็ดกะพอหายากๆ นี่แหละนะครับ เอาก็ถือว่าหมานเติบอยู่นะครับ จั่งใดก็คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องนะครับ มาอัปเดตโคกให้เบิ่งอีกคือเก่าพี่น้องนะครับ จนกว่าสิมีเห็ดใหม่ออกพุ้นละนะครับ อัปไปเรื่อยๆ นะครับ จั่งใดคลิปหน้านะครับ สิพาไปทางใดนะครับ ก็รอลุ้นรอเบิ่งนำกันพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ เอามาแวะอีกอุ้มหนึ่ง ได้ตื่มกันอีกแล้วพี่น้องนะครับ เห็ดก่อสองดอก กำลังงามๆ นะครับ